เข้ามาในจังอ่ะ นั่งกลางไหม
นี่รถเราแล้วครับรถเราจอดอยู่นี่
อะไร ใช่ใช่
อะไรมีจังหวะดนตรีในหัวใจเหรอ
จริงอ่ะ พูดจริงพูดเล่นเนี่ย แย่เดี๋ยวใส่เลย
น้องแพรจับนะลูก
ไปไหนกันครับรถไฟเที่ยวนี้ไปไหนกันครับ
อย่ามา
พี่แคร์ครับไปเที่ยวไหนครับ
ได้ไป
เฮ้ยยา
คอปเตอร์
มันไม่เร็วเนาะอย่างนี้เด็กนั่งได้
คอปเตอร์ครับ เย้ ไปไหนพี่แคน
นี่โดนถ้าเขา
ระวังหมวกหล่นนะ
ถ้าเป็นทหารเขาให้มันโดดร่มทำไงวะเนี่ย
อ๋อลีโอ
อุ้ยรถดับกลาง
ฮะ
พี่โดนดูมันจอดเนี่ยดูดิ เรามาแค่เส้นนี้เองนะ อย่าโค้งนะ
ทางมันเล็ก
เองอะน้ำหนักเยอะ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยนั่งให้มันสมดุลนะน้องก้าว
อุ้ยเลี้ยวแล้ว
ชอบไหมครับ
ตาย
น่ากลัวเหมือนกันเนาะ ทางมันนิดเดียวเองอะ
เฮ้ยบอกเลยตามตรงอย่างนี้ได้ป่ะ
ฮะ
เพราะกูฉี่
พุ่งลงมาเลยนะ
เอ็งมานั่งกลางไหม
ไม่ต้องไม่ต้องขอ
โอเคมันไม่ถนัดจะปิดจมูกมันมา
น้องเตอร์มันไม่มองข้างรถเลย
มานั่งตรงกลาง เดี๋ยวดิ
ไปนั่งหันหลังไป
เออไปนั่งฝั่งนู้นไป
ไปเร็ว
ไปนั่งข้างหลังไปนั่งมองข้างหลังไป
นั่งฝั่งนู้นไป แล้วน้องถ่ายรูปให้
นั่นแหละมองฝั่งนั้นยิ่งน่ากลัวฝั่งอีก เพราะว่ามึงมองหลังมึงดูหลังไง
มองถอยหลัง
ไอ้หมูดูหลังไง
ทางนะ ทักทายคุณทักทาย
ขอนั่งรถจับ
นี่ไงน้ำพุ นี่ไงลูกเดี๋ยวเราผ่าน
ไปไหนเนี่ยไปไหนครอบครัวเนี้ย ฮะ
เที่ยวพัทยาครับ
คุณ
ไอ้คุณมองหน่อยมองหน่อยมองน้องยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไปเที่ยวไหนอ่ะ เออ ไหนยิ้มใหม่ดิ
อ่ะยิ้มใหม่ยิ้มให้น้องดู
ยิ้มใหม่ดิ โอ้โห
นี่ดูน้ำพุน้ำพุน้ำพุนี่มีน้ำพุอ่ะนี่ดูน้ำพุน้ำพุเนี่ยดูนะ
อะ มาพี่ป้าป๋าถ่ายรูปอยู่
นะ
โอ้ยจะสร้างอะไรอีกแล้วเนี่ย
หรือว่ามันล้าง สร้างแล้ว
นี่น้ำพุคุณน้ำพุน้ำพุน้ำพุไหม
บอกมันไม่ได้ไปข้างหลังนู่นนี่หว่า
นั่งฝั่งนี้
ไปทางสวนน้ำ
มาหนุ่ยกล้ามา ไอ้หมูเตรียมเสียบแล้วหมูเสียวเนี่ยเอานั่งตรงกลางไงเนี่ย
ชอบไหมครับ นั่งตรงนี้แต่ทางนี้ก็เห็นกันเนี่ย นะเราจะนั่งตรงนู้นเอาย้าย
เด้ออย่าซน
โยกโยกตรงนี้ นี่เอาเล่นอะไร
ตกใจอะไรกันเนี่ย
ครอบครัวนี้เล่นอะไรกันครับเนี่ย
กูบอกย้ายไปย้ายมาหมูอยู่ริมอยู่
ใส่ไหมหนูต้องคุณดูดิ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
วันนี้มาเล่นน้ำครับแต่ไม่ได้เล่นน้ำครับ
ใส่ชุดว่ายน้ำนั่งรถไฟอะคะ
นั่งรถไฟป่ะครับ ครับจ้า
ยิ้มมายิ้มหวานกัน รถไฟพูดหน่อยรถไฟพูด รถไฟ
ดูตูดพี่แดนนี่
อ่ะเขาบอกถึงแล้วให้ปีนลงเองเขาว่าอย่างเงี้ย
เข้าวินละ
เนี่ยเขาให้โดดลงตรงต้นเนี้ย จริง
เขาให้ไปลงไอ้นะเมื่อกี้น้องก้าวไอ้ tower shot เมื่อกี้มันจะไปเชื่อมกันแล้ว
ได้
บังคับลงมา
มือเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ตื่นเต้นฮะ
เฮ้ยบอกแล้ว
ว้าวว้าวฟู
เดี๋ยวครับ น้องนี่ก็โซนหนีจริงๆเลยเนาะ
ข้างบนนี้มันจะมีสระน้ำ
มีอ่ะ
เพราะว่าที่พี่รู้เพราะว่าพี่เคยขึ้น tower shot
พอแล้ว
ไม่เห็นนะคะ
มาละ
ขึ้นไปมันมีสระน้ำอยู่
ยังลูกเดี๋ยวเราจะไปวนสระว่ายน้ำ
มันมีรถไอ้เนี่ยเหมือนม้าหมุนเด็กอ่ะก็นั่ง
อย่านะอย่าทำอะไรผมนะผมฟ้องพระมารดาผมนะ พระมันดอนด้วย
เนี่ยถ้าเองปีนลงข้ามตึกไปนี่ ขาลงอ่ะ
ว้าว
มีถนนกระโดดด้วย
โอ้ย นี่ไงสระน้ำอ่ะเพาะนม
ได้
นี่
สระน้ำของโรงแรม
เฮ้ยแต่ไม่มีคนเล่นอ่ะเหมือนเขา โปรยคลอรีนอยู่
โอ้นี่ไงม้าหมุนเนี่ย
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับน้ำมุม
ไม่รู้ครับ
ผมรู้
ยิ้มหน่อยยิ้มให้น้องหน่อยยิ้มหน่อย
คุณ
ไหนยิ้มให้น้องดูก่อนนี่ยิ้มก่อนยิ้ม
ผมคิดเลยน้ำมุมผมจะตอบตั้งแต่ก็วันนี้เนี่ยแหละ
พี่แกนเห็นทะเลด้วย
คุณยืนขึ้นมาตรงนี้ไหมล่ะ
เห็นทะเลด้วยน้ำเลน้ำเลเห็นไหม
เขาจะเห็นตรงนี้ยืน
เดี๋ยวไปหน่อยดิตั้งกว้างเนี่ยหมูอ่ะตัว
เนี่ยน้องโผล่เลยไหม
ตัวอะไรก็บ้าแล้ว
น้ำมุมมันน้ำหนักก็ใหญ่เหมือนผมนี่
นู่นทะเลน้ำทะเล อยู่ไกล
แต่ดู
อยู่ไกลนะไม่ได้เลย ไม่ไปหรอก อ๋อตกน้ำ
ดูของเล่น
โอ้แล้วคุณดูไว้ที่
ว้า ย ว้าวอยากเล่นไหม แคนอยากเล่นไหมคะ
คุณเห็นทะเลเหรอ
อยากเล่นไหมอยากเล่นไหม
สองคนก็เปิด
สี่คน
สี่คน
ทางมันอ้อมไปนู่นเลยน้องบอยป่ะ
อ้อมไปทะเล
อ้อมไปถึงทะเลเลย
โอ้
แล้วพวกนี้รถระบายรถระบาย
เนินนะน้องเนินนะ
โอ้ย น่าเล่นเนาะพี่พลอยเนาะดูดิน้ำน่าเล่น
เฮ้ย
ไอ้รางเนี่ยน่านม
ฮะ
ไอ้รางที่บอกเนี่ยน่าเล่นนะ
เออเนี่ยสนุกพอดีพอดีเลย
ไอ้เนี่ยนะนั่นอุ้มเกือบตายปากแตกอ่ะ
เออ
น้องแคนดูดีลูกสระน้ำอ่ะ
เฮ้ยเขาไล่หมดแล้วนมเห็นป่ะในน้ำไม่มีคนละ
ดูน้ำทะเล
ป่ะในน้ำเขาไล่คนขึ้นหมดแล้ว
โอ้ยอยากได้อยาก
เอาไว้มาใหม่เนาะลูกเนาะไว้มาเล่นน้ำเนาะ
เทียบเลย
น้ำมาเล่นเนาะ
กลับกันหมดแล้ว เนี่ยความจริงน่าจะให้เล่นเนาะอย่างน้อยก็สักทุ่มนึงอ่ะ
เปิดไฟสปอตไลท์ก็ได้
อย่างนี้เราต้องมาตั้งแต่บ่ายเลย
เนี่ยมีสระตื้นๆเด็ก
ใช่ไหมเนี่ยสวนน้ำน้องการเล่นไหน
บอกอย่างมันร้านกิจกรรมแต่มันก็ปล่อยล้างรถ
ปีหน้ามาเล่นเนาะ
เสียดายพื้นที่เนาะ
ไหมครับ
ทำอะไรได้อีกเยอะแยะ
มีสไลเดอร์ด้วยของเด็กปีนลงไป
ไหน
ปีนเสือแดงๆลื่นเลยนะ
ไว้มาเนาะ
พี่แคนชอบไหมครับ
มีลื่น
แรปเตอร์ชอบไหมครับ เตอร์ทำอะไรอ่ะ
นี่มีสไลเดอร์เด็กๆด้วยเนี่ยสระเด็กเนี่ย
มีน้ำวน
สไลเดอร์
เดี๋ยวมาเล่น
เล่นด้วย
โอ้ยไม่ต่อ เห็นไหมมันมีน้ำทะเลเนี่ย ของเล่นเด็กเลยนะ
นี่น้ำเลน้ำเลน้ำเล นี่ตรงนี้น้ำเล แค่นี้น้ำเล
น้ำกำลังขึ้นคลื่นแรงไว้
โอ้ระวังโอ้น้องแคนชอบอันนี้มากกว่า
พี่แคนอยากเล่นน้ำใช่ไหม
คอปเตอร์มาดูกันคอปเตอร์
โอ้ยนี่มันมีให้ขึ้นไปคงเปิดเป็นน้ำพุอ่ะนะ
สวยไหมอยากเล่นไหมครับ ไรเดอร์อยาก
โอ้นี่ของเด็กเนี่ยตื้น
เออ
ขึ้นไปบนนี้แล้วก็ลื่นลงมาไงเนี่ย
ไรเดอร์เดี๋ยวอันนี้ทะเลนะลูกฝั่งนี้ทะเลฝั่งนี้ไรเดอร์ มาเล่นเขาเนาะ
นั่งได้ทั้งวันเนี่ย
นั่งได้ทั้งวันเลยเหรอ
ปลาเทียบเลย
เหมือนเอาอาหารเข้ามาได้เนาะปู่เนาะ
ครับ
เห็นมีขวดเป๊ปซี่กันเนี่ย
อ้าวจอดเด็ดมะพร้าวก่อน
ทำเล จัดจัด
พอแล้วนะแค่นี้แน่จะถึงแล้ว